นี่นะคะเป็นต้นมะยงชิดของเราที่สวนนะคะ ลูกค้าบางท่านอยากได้ต้นสูงๆก็มีบ้างนะคะ ช่วงนี้เราก็จะทำการเสริมรากนะคะ ซึ่งรอเวลาอีกสักพักนึงค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะได้เห็นช่วงที่เขาแบบว่ามีช่อนะคะ มีช่ออยู่บนต้นเนี่ย นี่นะคะ ลูกค้าถามว่ามะยงชิดเนี่ยปลูกแล้วสามารถติดลูกเลยได้ไหม ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สามารถที่จะออกช่อได้เลย แล้วก็ติดลูกได้เลย ถ้าลูกค้ารู้จักและเข้าใจวิธีการดูแลนะคะ วิธีการกระตุ้นเขา วิธีการทำยังไงให้เขาออกลูกได้ ที่สวนเรานะคะ ก็จะแนะนำให้ลูกค้าที่มาซื้อต้นกิ่งพันธุ์ที่สวนค่ะ หลายท่านนะคะ ไม่รู้เบื้องลึกของมะยงชิดจริงๆ มะยงชิดเนี่ยมันเป็นพืชเมืองร้อนใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วมะยงชิดเนี่ยมันเป็นพันไม้ป่าค่ะ เขาเป็นพันไม้ป่าแล้วเราอ่ะเอามาทำปลูกกันในสวน ทำให้เขาอ่ะเป็นไม้บ้าน ซึ่งการที่เรามาปลูกในบ้านเราก็ต้องรู้วิธีการที่ทำยังไงให้รากเขาเจริญแบบไหน เจริญดียังไง และทำยังไงให้เขาติดดอกออกผล ช่วงไหนที่เขาจะแทงช่อดอกออกได้ อันนี้นะคะเราก็เคยทำคลิปไว้บ้างแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าที่เดินทางมาที่สวนเนี่ยได้รับคำอธิบายจริงๆจากเรานะคะ เพราะว่าจะได้ดูแลถูกวิธี มันจะมีวิธีการฉีดในระยะต่างๆนะคะ ฉีดฮอร์โมนยังไง ฉีดสารฆ่า เอ่อ ฉีดสารฆ่าเพลี้ยกันเชื้อราอย่างไรนะคะ มันจะมีวิธีค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดินใส่แล้วก็พ่นปุ๋ยทางใบด้วย มันละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะ กว่าที่เราจะเป็นลูกมะยงชิดลูกใหญ่ๆที่ลูกค้าเห็นว่าทำไมของที่สวนน่ะ ลูกมันใหญ่ มันยาว มันหนา มันกรอบ มันอร่อย มันเป็นเคล็ดลับของที่สวนค่ะ ซึ่งลูกค้าที่นำไปปลูกหลายท่านนะคะ ที่สวนแนะนำให้เนี่ย ก็จะได้ลูกตามนั้นเลยค่ะ ถ้า เอ่อ ลูกค้าใส่ใจดูแลสภาพอากาศด้วยนะคะ สภาพอากาศ เอ่อ เนี่ย เมืองไทยมันเป็นเมืองร้อนมาก ทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่ได้นะคะ เพราะว่าโมยงชิดอะต้องอาศัยความหนาวในการกระตุ้นให้เขาแทงช่อดอกออกมา ซึ่งช่วงนี้สำคัญมาก เดือนนี้เป็นเดือนที่ใกล้ที่จะถึงฤดูหนาวแล้วนะคะ ซึ่งบางพื้นที่ฝนยังตกอยู่น้ำยังท่วมอยู่ แต่ของที่สวนเราเนี่ย ฝนเริ่มสงบไปแล้ว อาจจะมีบ้างประปรายนะคะ วันนี้เราฉีดฮอร์โมนกันแล้วค่ะ ฉีดแคลเซียมโบรอนไป ฉีด เอ่อ หลายๆอย่าง พวกโบรอน แมกนีเซียม อะไรโมลิบดีนัม อะไรพวกนี้ก็ฉีดไป ลูกค้านะคะ อยากจะฉีดอะไรช่วงนี้ฉีดได้นะคะ กระตุ้นให้เขา เอ่อ เขาเรียกว่าแทงช่อดอก ถ้าไม่รู้จะฉีดอะไร ไปถาม เอ่อ ร้านเคมีภัณฑ์เลยค่ะว่าอะไรช่วยให้แทงช่อดอกได้ในช่วงนี้ ช่วยให้ใบแก่จัดได้ในช่วงนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อไหนนะคะ ลองซื้อใช้และลองฉีดไปเลย ส่วนปุ๋ยทางดินนั้น ช่วงนี้มันก็อาจจะไม่ทัน ก็ต้องเป็นฮอร์โมนก่อน ปุ๋ยทางดินก็ถ้าเป็นต้นเล็กๆไม่แนะนำให้ใช้นะคะ โดยเฉพาะขี้วัวช่วงนี้หยุดใส่เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะแตกใบอ่อนออกมานะคะ ช่วงนี้เราทำให้เขาเป็นใบแก่ ใบแก่ก็คือถ้ารู้จัก เอ็น พี เค ใช่ไหมคะ ใบดอกผล ตอนนี้เราต้องการดอกตัวกลางสูงค่ะ อันนี้พูดง่ายๆนะคะ ลูกค้าน่าจะเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองถามที่สวนได้ค่ะ ถ้ามาซื้อนะคะ เราก็จะอธิบายให้ฟังค่ะ และถ้าลูกค้านะคะ ซื้อต้นเล็กๆแบบนี้ไปปลูกนะคะ ปีนี้เขาอาจจะยังไม่ออกลูกให้เห็นนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วขึ้นไปอะค่ะ ให้ต้นเขาใหญ่ก่อนมีความสมบูรณ์ก่อน เขาถึงจะออกลูกให้เห็นได้นะคะ ปุ๋ยไม่ต้องอะไรมากค่ะ ใส่ปุ๋ยขี้วัวไปก่อนนะคะ เร่งใบให้เยอะๆก่อน พอต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีใบเยอะๆเป็นพุ่มสวยเนี่ย ต้นพร้อมที่จะมีลูกได้ ก็เหมือนกับผู้หญิงอะค่ะเขายังเด็กอยู่แล้วให้เขามีลูกตั้งแต่เด็กมันก็จะไม่ค่อยดีนะคะ ต้นมันก็จะโทรมเร็ว เราก็ปล่อยเลี้ยงเขาก่อนให้ใบมันสวยสะพรั่งก่อนเหมือนหญิงสาวที่พร้อมจะมีลูกอะค่ะ ผู้หญิงก็ควรมีลูกประมาณอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ถ้าเราอะต้นน้อยๆให้เขามีลูกต้นก็จะโทรมเร็ว แต่ถ้าท่านใดอยากลองเห็นลูก ลูกที่ออกมามันก็จะเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นเล็กพลังงานในการ <laughs> สะสมอาหารมันก็จะน้อยต้นมันลูกมันก็จะออกมาไม่ได้ใหญ่มาก แต่ที่สวนเนี่ยถ้าที่เห็นนะคะ มันจะติดลูกได้ในในกิ่งพันธุ์ที่สวนเลย ที่สวนก็มีวิธีการทำให้เขาติดลูกได้นะคะ ซึ่งเป็นเคล็ดลับเฉพาะที่สวนค่ะ ถ้าลูกค้านะคะเดินทางมาซื้อที่สวนเราก็จะแนะนำได้ว่าดูแลยังไงดูแลไปก่อนนะคะ ท่านใดที่น้ำท่วมนะคะ ช่วงนี้อยากจะซื้อมะยงชิดไปปลูกซ่อมแซมนะคะ หรือว่าอยากจะลองปลูกมะยงชิดดูหลังจากต้นไม้อื่นตายไปก็ได้นะคะ มะยงชิดเขาเป็นไม้ป่าค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยเราก็นำต้นมะปรางนะคะมา มาปลูกกันแล้วเขาก็กลายพันธุ์ mutation เป็นมะยงชิดไปลูกใหญ่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ที่ลูกค้าเคยเห็นนะ ซึ่งมะยงชิดของที่สวนนะคะเขาก็จะมีความหวานนำเปรี้ยวนะคะ ในช่วงที่สุกจัด แต่ว่าเป็นมะปรางหวานเนี่ยนะคะเขาก็จะมีความหวานไปเลยค่ะ หวานไม่ไม่ติดเปรี้ยวไม่ติดเปรี้ยวเลยนะคะ ถ้าเป็นมะปรางพันธุ์พันธุ์ของที่สวนนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทองใหญ่ช่วงนี้ยังไม่มีเลยค่ะ ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เพราะว่ามุ่งเน้นไปที่มะยงชิดนะคะ เพราะว่าคุณลุงสั่งเยอะมากเลยค่ะ สั่งทาบกิ่งต้นใหญ่ใส่เข่งเยอะมากเลยหลายล็อตเลย ช่วงนี้ก็พยายามทำให้คุณลุงก่อนนะคะ เพราะว่าคุณลุงสั่งไว้ก็เป็นต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะก็เป็นต้นในเข่งที่คุณลุงก็สั่งไว้นะคะ เราก็ทำการเสริมรากให้ทุกต้นเลยนะคะ ก็หวังว่าคุณลุงจะได้ผลผลิตนะคะ รับไปหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้คือต้นที่เราพักไว้ แล้วก็หวังว่ารอบต่อไปนะคะ พักไว้รอเวลาพอถึงเวลาเราก็ส่งมอบให้คุณลุงนะคะ ก็คือจะเป็นต้นที่เสริมรากบางต้นเสริมสามรากแบบนี้เลย ใช้ความละเอียดในการทำพอสมควรนะคะ เรียกว่าทำยากเลยทีเดียวมันไม่ได้ทำง่ายๆค่ะมะยงชิดเนี่ยใช้เวลาพอสมควร ลูกค้าอาจจะคิดว่ามันราคาสูงนะคะ แต่ถ้าได้เห็นผลผลิตเราจะรู้ว่าคุ้มค่ามะยงชิดเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะโตช้าค่ะ ลูกค้าที่ใส่ใจดูแลเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เห็นว่าเขาติดลูกแล้ว หรือว่าบางท่านมีต้นใหญ่อยู่แล้วที่ปลูกตั้งแต่สมัย สิบยี่สิบ ปีที่แล้วก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ อย่างที่สวนเราก็โชคดีค่ะ ที่คุณพ่อปลูกไว้นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะชอบทานมะยงชิดนะคะ คุณพ่อก็เลยแบบว่าไปซื้อมานะคะ แล้วก็ปลูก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 เยอะไปหมดเอาต้นมาจากบ้านปู่ด้วย บ้านปู่มีต้นแม่อยู่ก็เอามาตั้งแต่ตอนนั้นเริ่มการทาบกิ่งก็เรียนรู้เองพ่อเรียนรู้ไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ทาบกิ่งเสริมรากอะไรยังไง เรียกว่าเป็นรุ่นแบบรุ่นเก่ารุ่นบุกเบิกตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะคะ อยากให้ลูกค้านะคะ สนใจมาปลูกมะยงชิดกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาดีนะคะ เราอ่ะเป็นเกษตรกรเราก็สามารถที่จะ กำหนดราคาขายได้เลย ถ้าเป็นพันธุ์ทูนเกล้าแบบของนครนายกรสชาติมันจะโดดเด่นแล้วก็อร่อยหวานกรอบด้วย ลูกค้าท่าค้าที่สนใจจะซื้อกิ่งพันธุ์มะยงชิดมาซื้อได้ที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมของเรานะคะ ช่วงนี้มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ หลักร้อยจนถึงหลักพันนะคะ มาซื้อได้ที่สวนเลยค่ะ